มาเมาเมามันกับนักร้องสาวเสียงแหบเสน่ห์พี่นางศิริพรอำไพพงษ์ที่จะมาอัปเดตผลงานเพลงใหม่ปริญญาเจ็บ งานนี้จะฮาหรือจะเจ็บติดตามได้ในรายการมันเผือกเผาอุ่นทอมพร้อมแล้วจ้า
เอ๊
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณทอมครับ ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
มันเผือกเผา
มันเผือกเผา โอ้โห แน่นอนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคมนะครับ เป็นวันฉัตรมงคล หยุดตั้งแต่วันแรงงานวันที่หนึ่ง
ใช่แล้ว
จนถึงวันนี้วันที่ห้า แล้วนะฮะ หลายคนก็หยุดมายาวๆ ไม่มีอะไรทำก็เปิดมันเผือกเผาของเราเนี่ยแหละ
ถูกต้องเราจะไม่หยุดไปไหนเลยทีเดียวเชียว
อืม
เราพร้อมที่จะเสิร์ฟความสนุก ความฟินเพลงเพราะๆให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยทีเดียวเชียวค่ะ
อืม ที่สำคัญคุณทอม วันนี้พี่บอกตรงนี้เลยนะฮะว่ามันเผือกเผาของเราสุดยอดมากๆมีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับ
ยังไงฮะ
พี่นางศิริพรอำไพพงษ์จะมาในรายการของเรา
กรี๊ดกราด
โอ้โห
ใจ
ผมผมทำมันเผือกเผามาเกือบครึ่งปีผมรอวันนี้มานานมาก
กรี๊ดกราดดีใจ
อ่า
สุดยอดมาก
คืออะไรกรีดการดีใจ
อ้าว ก็กรี๊ดกราดดีใจไงคะ
ใช่นะฮะอีกอึดใจเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวพี่นางมาแน่นอนนะฮะ
เอ อ ใช่แล้วนะฮะ คุณจะได้รู้ลึก รู้จริง รู้ทุกสิ่งทุกอย่างว่าทำไม เอ๊ะ ปริญญาใจมากลายเป็นปริญญาเจ็บได้ยังไง่
ใช เพลงโด่งดังมากๆตอนนี้เดี๋ยวทุกคำถามเราเตรียมคำถามไว้ถามพี่นางแล้ว
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ในแฟนเพจ Facebook ต่างๆนานาส่งคำถามมาได้เดี๋ยวเราทยอยถามพี่นางให้
ถูกต้องนะฮะ
อืม
ก่อนอื่นนั้นนะฮะ ช่วงแรกนี้เรามีเพลงให้คุณผู้ชมนะฮะ กับเพลงเหนื่อยไหมครับพี่น้องเป็นของพี่พีเสดิร์ดนั่นเอง
ใช่เพลงนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะที่ก็ต้องทยอยกลับไปทำงานที่กรุงเทพและ
ฮะ ใช่แล้ว
อาจจะเหนื่อยอาจจะมีอุปสรรคนะฮะลองฟังเพลงนี้คุณจะเห็นว่าอุปสรรคนั้นเล็กนิดเดียว
และคุณจะหายเหนื่อยคุณจะลุกมาเต้น
ถูกต้องนะฮะอย่ารอช้าไปฟังกันเลยครับเหนื่อยไหมครับพี่น้อง
นะฮะ เฮ้
เหนื่อยไหมครับพี่น้ หนักไหมที่แบกไว้ แบกมันไปไม่ไหวก็วางลงลงบ้างเหนื่อยไหมครับพี่น้องชีวิตห่างห่างแบกมันไปสุดทางระวังสิเบิดแหงเด้อ มาเฮ็ดก่อสร้างได้แต่สร้างให้เมืองมันใหญ่แต่ยังบ่ดีบอกใครใหญ่แล้วโอดเอาท่านว่าแท็กซี่ขับเลาะตั้งแต่เช้าขับไปพอได้ค่าเช้าเหลือพอกินข้าวก็สร้างหัวมัน นอ ยาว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 มาเด้อมายาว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 มาเด้อมายาวขยันก็ต้องได้ดีคงมีมือเป็นของเฮาชีวิตบ่ได้ยืดยาวมามุนสาก่อนยาวยาวพี่น้องเอ้ย เหนื่อยไหมครับพี่น้องหนักไหมที่แบกไว้ แบกมันไปไม่ไหวก็วางลงลงบ้างเหนื่อยไหมครับพี่น้องชีวิตห่างห่างแบกมันไปสุดทางระวังสิเบิดแหงเด้อ มอไซค์รับจ้างขับจนรถห่างเป็นคันแต่ขับบ่หอดความฝันคงสักวันเด้อทนไว้ลูกจ้างเด็กเสิร์ฟค่าแรงก็พอได้ใส่เก็บเงินสักหน่อยเอาไว้พอได้มือบ้านวันสงกรานต์นอ ยาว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 มาเด้อมายาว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 มาเด้อมายาวขยันก็ต้องได้ดีคงมีมือเป็นของเฮาชีวิตบ่ได้ยืดยาวมามุนสาก่อนยาวยาวพี่น้องเอ้ย เหนื่อยไหมครับพี่น้องหนักไหมที่แบกไว้ แบกมันไปไม่ไหวก็วางลงลงบ้างเหนื่อยไหมครับพี่น้องชีวิตห่างห่างแบกมันไปสุดทางระวังสิบดแหงเด้อ พี่น้องอยู่บ้านผู้กรีดยางผู้เฮ็ดนามือนี้บ่ได้ราคาเดี๋ยวรัฐบาลก็เห็นใจลูกหลานบ่อยู่เฮ็ดโรงงานอยู่ชานเมืองใหญ่ทำงานก็แทบสิตายแต่ยังบ่ตายก็ถือว่าดี นอ ยาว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 มาเด้อมายาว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 มาเด้อมายาวขยันก็ต้องได้ดีคงมีมือเป็นของเฮาชีวิตบ่ได้ยืดยาวมามุนสาก่อนยาวยาวพี่น้องเอ้ ย
พี่เสดิร์ดชุดใหม่ชุดที่ แปด รักจนไม่รู้จะรักยังไง วันนี้ในรูปแบบ ซี ดี มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านซีดีชั้นนำทั่วประเทศ ดาวน์โหลดก่อนใครได้ที่ ดอกจัน หนึ่งสองสาม เจ็ดศูนย์ศูนย์สี่
และช่วงเวลานี้นะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับอย่างดังกึกก้องเลยนะฮะต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราครับพี่นางศิริพรอำไพพงษ์ สวัสดีด้วยนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับโอ้โหส่วนตัวผมเลยไม่มีอะไรฟินไปกับความรู้สึกนี้อีกแล้วนะฮะก่อนอื่นให้พี่นางทักทายแฟนๆรายการมันเผือกเผาเป็นล้านๆคนทางบ้านก่อน
สวัสดีค่ะ พี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะคะ ขอรายงานตัว จากรายการมันเผือกเผา พิธีกรสองหนุ่มรูปหล่อ รูปหล่อแล้วก็สวยสวย
แน่นะฮะส
สวยค่ะ
<laughs> ดีใจค่ะ
วัสดีด้วย เป็นยังไงบ้างพี่นางอยู่ในสตูดิโอรายการบ้านมันเผือกเผาของเราความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
โอ้สมจริงๆสมกับคำว่ามันเผือกเผาจริงๆ
ใช่สวยงามไหมสวยงามไหมรายการเรา
สวยงามค่ะอันนี้มัน
สวยงามสวยงาม
อันนี้เผือก อันนี้เผาค่ะ
เดี๋ยวขอเข้าเรื่องนิดนึงนะฮะพี่นางขอเข้าเรื่องนิดนึง
อ่ะ อ่ะครับผม
จากแบบว่าปริญญาใจ
อืม
กลายเป็นปริญญาเจ็บได้ยังไงคะ
อืม
ก็ต้องอ่า อันนี้ต้องโยงไปหาอาจารย์สลาคุณวุฒิ
ครับ
ค่ะ
ที่บอกว่าอยากให้แฟนๆย้อน ย้อนเวลาไปที่ปริญญาใจ
อืม
ที่พี่นางมีชื่อมาที่มาอยู่แกรมมี่โกลด์อะไรเนี่ยอยากให้แฟนๆได้ฟังแบบแบบนั้นบ้าง แบบ
ค่ะ
อืม
เก่าๆบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามาร้องแต่แบบออกแนวแนวสตริงนิดๆลูกทุ่งผสมเพื่อชีวิตบ้างแต่ทีนี้มามาปีเนี้ยชุดที่สิบหกเนี่ยชุดปริญญาเจ็บเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพอไปถามครูก็บอกว่าย้อนย้อนวันวานไปย้อนเวลาไป
อืม ครับ อืม อ๋อครับ อืม
อืม
จากอดีตไปสู่ปัจจุบัน
back to basic
ค่ะใช่มันคืออะไร
อืม มันคือนี่แหละฮะอันนี้อันนี้
พี่นางพี่นางคิดเหมือนหนูเลยค่ะ คิดเหมือนกันเลยว่าคืออะไร
เอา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 คุณคุณเอาง่ายๆนะ
มัน อ่า
พี่นางเรียนสูงนะพี่นางเรียนสูงหนูต้องเอาง่ายๆหนูต้องเอาง่าย
ครับ อ๋อฮะมันคือนี่แหละฮะย้อน
เอาง่าย
ๆคือนี่
จากอดีตมาถึงปัจจุบันอ่า
ย้อนจากอดีตไปถึงปัจจุบัน
ใช่
ย้อนอดีตมาหาปัจจุบัน
ครับ
ย้อนปัจจุบันไปหาอดีตอ๋อเข้าใจหรือยัง
ถูกต้อง
ๆหนูงงเพิ่มค่ะ งงเพิ่มค่ะ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าเข้าใจตรงกันนะฮะ
ตรงตรงกัน
แต่ว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านรวมไปถึงคุณอุ่นคุณทอมแน่นอนได้ฟังจนติดหูกันแล้ว
ฮะ
ค่ะ
อยากทราบแบบนี้พี่นางตอนที่พี่นางร้องเพลงสื่อสารนะท่อนไหนที่มันเจ็บจี๊ดหัวใจผู้หญิงที่สุดอะครับ
ก็ท่อนฮุกนี่แหละ
ร้องให้ฟังนิดนึง
ท่อนที่เอ่อปริญญาใจ กลายเป็นปริญญาเจ็บอันนี้มันเจ็บมากไง
นี
ครั่บผม
คนเคยหาตังค์ให้เก็บ
เออ
แต่วันนี้หาความช้ำให้อะไรมันเจ็บมากเลยนะ
ใช่ครับผม เขาบอกว่าห้องรกนี่ต้องกวาดเสื้อขาดนี่ต้องเย็บของตกต้องเก็บใจที่เจ็บเราต้องจำนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ
นี
โอ้โห่
มาเป็นบทกลง
โอ้
ใช
บทกลอนแต่ว่าเพลงนี้บอกเลย
่
เจ้าบทเจ้ากรอนมากเลย
นะพี่นางใช่ค่ะเพลงนี้ขอพูดนิดนึงคือเนื้อหาเนี่ย
ถูกต้องนะฮะ อืม
คือแบบว่าถึงขั้นดราม่าเลยก็ว่าได้
อ่าครูสลาคุณวุฒิเป็นผู้แต่งเพลงนี้
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้ไหม
ค่ะสี่สามต่อสี่สี่
อืม
ใช่นะฮะช่วงนั้นมีปริญญาใจมาถึง
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีปริญญาเจ็บเป็นยังไงบ้างฮะความรู้สึกที่ได้ทำงานกับครูสลา
ค่ะ ก็ที่จริงก็สนิทกับครูอยู่แล้ว
อืมครับผม
ทำงานกันต่อเนื่องกันอยู่เรื่อยๆ
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ว่า ชุดนี้จะเพลงแบบไหน
อืม
ปัจจุบันนี้เขาฮิตกันแบบไหน
อืม
วัยรุ่นชอบวัยรุ่นอย่างนี้ชอบแบบไหน
อืม
เราเอาตรงอัลบั้มนี้มารวมกันเอาหลากหลาย
อืม
ในชุดนี้เลยจะมีความพิเศษที่หลากหลาย
อืม
มีลำด้วยมีเพื่อชีวิตด้วยมีลูกทุ่งด้วยมีสตริงนิดๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ได้ฟังได้ฟังทุกแนว
ครับ
ใครชอบแบบไหนกดไปได้เลย
อืม
หรือหมุนไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยกดปั๊บก็ได้ฟังปั๊บเลย
โอ้โหเป็น เป็นหน้าปัดวิทยุเลย
อ่ะ
หมุนไปได้เลย
อ่ะนี่ นี่กดโทรศัพท์
กดโทรศัพท์
<laughs>
<laughs> กดโทรศัพท์ด้วยเราจะได้มีโอกาสเห็นพี่นางขึ้นมาเต้นบ้างไหม
อ่ะพี่นางก็เต้นของพี่นางอยู่แล้วบนเวทีอ่ะแต่ถ้า
เหรอ
มีมี
ไม่ใช่บนเวทีพี่นางก็ไม่ค่อยเต้น
อ๋อ
อย่างเงี้ยเต้นยังไงอ่ะเนี่ยมันเผือกเผาเต้นให้ดูดีกว่านี่
อืม
ทอมทอมพี่นางเขาท้าเราแล้ว
อะไรคะหนูอายมากเลยอ่ะ เป็นคนขี้อายค่ะพี่นาง
เอาเอานั่งก่อนนั่งก่อนโอ้มันเชิญมันเชิญมันพญางูเลย
ประมาณประมาณ ถ้าเราอยู่บนเวทีเราจะได้เล่นกับแฟนๆด้วยว่าเขาชอบแบบไหนเรา
ครับ อืม
entertain ออกไปเขาชอบหรือเปล่า
อืม
ต้องดูสีหน้าแฟนเพลงด้วยนะ
โอ้ย
ว่าเราร้องแบบนี้เขาพอใจไหม
ใช่
เขาเล่นกับเราด้วยหรือเปล่าพูดออกไปเขารับได้ไหมอะไรเงี้ย
อืม โอ
อื้
ย
ต้องต้องดูสีหน้าเขาด้วย
ม
ครับ
แล้วบอกเลย
ไม่ใช่หลับหูหลับตาเล่นนะไม่เอานะ
อืม
<laughs> บอกเลยว่ากระแสเพลงนี้ดีมากๆเลย
อืม
ใช่ไหมคะ
นะแฟนคลับให้การตอบรับดีมาก
อืม
ขอบคุณแฟนๆมากเลยขอบคุณพี่น้องมากๆเลย
อืมอืม ครับนอนซึ่งปัจจุบันนี่ปริญญาเจ็บนี่ดังทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
ๆนี่แหละ ใช่แล้ว
โอ้ดังแล้วเหรอ
ใช่พี่นาง
นี่บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ดีมากและศิลปินของเรานี่โหเป็นคนที่ใจบุญที่สุด
ครับ อืม ใช่
ใจบุญที่สุดทำความดีทุกอย่างเลยความดีแต่วันนี้มีของดีมาแบ่งไหมคะ
อืม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหลังไมค์ดิคุณทอมแหม
เอาเอาค่าหลังไมค์นะฮะ
พูดถึงปริญญาเจ็บแล้ว
เอ๊ะพูดอย่างนี้มันหนาวๆเลยเนี่ย
พูดถึงปริญญาเจ็บแล้วพี่นางเพราะฉะนั้นเราหยิบยกประเด็นตรงเนี้ยมาเป็นประเด็นฉะเผือกของเราดีกว่าคุณทอมนะฮะกับช่วงช่วงนี้ฮะ
อืม
มันฉะเผื
มันชะเผือก
อก
นี
นี่
่
สวยไหมพี่นางสวยไหม
อ๋อสวยค่ะ
ระเบียงบ้านผมเอง
โอ้โห
อ่าประเด็นมันฉะเผือกครับพี่นางทุกๆวันของรายการของเราจะหยิบยกประเด็นมาเพื่อเชิญชวนท่านผู้ชมเนี่ยแสดงความคิดเห็นว่าคิดเห็นด้านไหน
อืม
ฮะ
วันนี้ประเด็นของเราพี่นางมาปริญญาเจ็บมานะฮะเราอยากถามแบบนี้ครับคุณคิดว่าผู้หญิงเนี่ยเจ็บจี๊ดตรงไหนมากกว่ากันระหว่างของผมนะฮะ แฟนแอบไปมีกิ๊ก
อื
กับคุณทอมครับ
ม แฟนรู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ชอบผู้หญิงชอบกินผู้ชายเหมือนกัน
ก็คือประมาณนี้ครับ
คือแบบว่าชาติเสือต้องไว้ลายชาติชายต้องกินกันเองอะค่ะ
<laughs> พี่นางถึงขั้นต้องปิดปากทีเดียว
อัน อันไหนจะเจ็บจี๊ดกว่ากัน่
ใช นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ฟังความคิดเห็นของพี่นางท้ายรายการนะฮะว่าอันไหนมันเจ็บจี๊ดกว่ากันเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมลองส่งผลโหวตกันมา
ฮะ ฮะ
คิดเห็นมันอุ่นหรือทอมนะฮะหลายช่องทางเลยนะครับ เอส เอ็ม เอส สี่หกสี่สองตองเก้าอืม
ฮะหรือว่าเป็นแฟนเพจของเรานะฮะมันเผือกเผาค่ะ
ครับผมในแฟนเพจนะฮะตอนนี้มีคำถามอะไรอยากฝากถามพี่นางส่งกันมาได้เลยเดี๋ยวจะทยอยถามให้นะฮะ
วงเล็บนะฮะวงเล็บนะฮะถามเรื่องผลงาน
อืม
ถามเรื่องดีๆ
อืม
อย่าถามเกี่ยวกับว่างวดหน้างวดอะไรอย่าอย่า
<laughs> ไม่เอาดิเอาเรื่องในประเด็นของเรานะฮะแน่นอนคำถามมีมากมายเดี๋ยวช่วงหน้าได้คุยกับพี่นางแน่นอนอยู่กับเราจนจบรายการเลยนะฮะแต่ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักสักครู่กลับมากับมันเผือกเผาครับ